เราจะมาปะทูเราจะมาสอนโหลดเกมยันเดเระกันนั่นเองค่ะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้มันต้องมีแอปปุ่มเกมด้วยนะคะ โอเคนะคะแอปสองอันนี้เลยนะคะที่มัน เป็นแอปสองอันนี้นั่น ปุ่มเกมทุกคนก็ดูชื่อนะคะทุกคนค่ะ
หมดให้หนูหน่อย
น้องปะทูอยากโหลดบ้างเลยนะคะดับแรกให้ทุกคนเข้าไปที่ Google นะคะ Google ธรรมดาหรือโคมก็ได้ค่ะ เข้าไปเลยนะฮะ รอนานนะรอนานนะ อ่ะให้ทุกคนพิมพ์ว่าเอ้ยเราเข้า Google Chrome ดีกว่าอ่ะ โอเคนะคะตอนค่ะ
อย่าเพิ่งรอก่อน
น้องปะทูก็รอทำตามเราอยู่นะครับ โอเคนะคะแล้วก็พิมพ์
เอ้าทำไมเป็นแบบเนี้ย
กดตรงนี้เลยค่ะโอเคนะคะแล้วให้เรา พิมพ์ว่า H
อย่าเพิ่ง
โอ้ยไม่ใช่ทุกคน H
มารอก่อนรอก่อนตัวไหนตรงไหนน่ะ
I
มันมีตรงไหน
G H H I G ทุก H I G นะคะแล้วก็ มีคำว่า H อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ
ไหนไหนเฮ็ดไหนเฮ็ดไหน
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะแล้วพิมพ์อะไรต่อเราไม่รู้แล้วก็ กดหน้าเดิมที่เราพิมพ์เลยนะคะทุกคนค่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิครับน้องปัดทูนี่ เออทุกคนเป็นเอาเป็นว่าทุกคนพิมพ์ตามนี้นะ โอเคพิมพ์ตามนี้เลยนะคะคำว่า อ่ะทุกคนพิมพ์ว่า ตามนี้เลยนะคะผม อ่ะตามนี้ตามนี้ตามนี้ทุกคนก็จะเจอทุกคนก็กดลงไปเลยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่โหลดให้นะคะ โอเคนะคะและให้ทุกคนกดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ โอเค ในนี้นะคะ เดี๋ยว เราโหลดมาแล้วนะมันค่อนข้างที่จะรอนานแต่ว่า ก็คุ้มค่ากับเรางานที่เรานานมาแล้วแสนแล้วนะคะ พอทุกคนดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะมีไฟล์ให้นะคะเดี๋ยว อี อ่าเดี๋ยวไปดูตอนเรา มาแล้วนะคะทุกคนทุกคนก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะ นะการดาวน์โหลดโหลดสมบูรณ์ทุกคนก็ ดาวน์โหลดนะคะเราไม่ดาวน์โหลดแล้วนะคะเพราะว่าเราโหลดไปแล้วนะคะทุกคน และแอปอันนี้ ด้านล่างได้เลยนะคะ
หายด้วย
โอเคค่ะน้องปะทูเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะไม่รู้นะคะว่าเราจะทิ้งลิงก์ได้หรือเปล่าเนาะโอเคอย่าลืมกด อย่าลืมกด หนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็